อันนี้ก็เป็นในมุมมองที่แปลกมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่ากรุงเทพของไทยเนี่ยแค่เป็นเมืองที่ใหญ่กว่าพนมเปญ ทีนี้คุณลองคิดดูว่าถ้าเมืองใหญ่เท่าๆกันนะครับ หมายถึงขนาดพื้นที่ของเมือง ถ้าใหญ่เท่าๆกันในการพัฒนาก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นฉีกหนีกันมากนัก ด้วยความเห็นของเขานะครับบอกว่าสิ่งที่พนมเปญขาดก็คือ เมืองนะไม่ได้ใหญ่เท่ากรุงเทพก็แค่นั้น เมืองประชากรน้อยกว่า ซึ่งกรุงเทพนะครับประชากรนี้เป็นหลัก 10 ล้านคนรวมประชากรแฝงเข้าไปนักท่องเที่ยวเข้าไป ในขณะที่พนมเปญประชากรก็ไต่อยู่แค่หลัก 2-3 ล้านคนประมาณนี้ เท่านั้นนั่นก็เลยทำให้การพัฒนายังไงก็ไปไม่ถึงเมืองที่ใหญ่กว่าอยู่แล้ว ซึ่งเรื่องนี้มีคนมองต่างกันออกไปอีกนะครับก็บอกว่าการพัฒนาน่ะมันไม่ได้อยู่แค่ความเป็นเมืองใหญ่อย่างเดียวนะ ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับก็เข้ามาโต้แย้งอีกนะว่ามันจะไม่เกี่ยวได้ยังไงกันล่ะ คือถ้าเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าระบบเศรษฐกิจภายในเมืองก็ใหญ่โตมากกว่าแล้ว ธุรกิจห้างร้านอะไรต่างๆ ก็เกิดขึ้นได้มากกว่าคนทำงานก็เยอะกว่า เก็บภาษีก็ได้มากกว่า นี่เอาแค่เฉพาะในตัวเมืองเท่านั้นนะ และการที่ประเทศไทยเก็บภาษีได้เยอะกว่าจากประชากรที่เยอะกว่าด้วย แค่นั้นเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่าก็ทำให้เอางบการพัฒนามาลงทุนในเมืองเมืองเดียวได้มากกว่าแล้ว ทีนี้คุณมาดูที่กัมพูชา คือประชากรน้อยกว่าหลายเท่าตัวเลย จะไปสร้างเมืองที่ใหญ่แบบนั้น หรือพัฒนาแบบนั้นมันก็เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้าสมมติว่าประชากรนั้นมันเทียบเท่ากัน หรือเมืองมีประชากรเยอะพอๆกัน การพัฒนาก็คงไม่ได้ถึงขั้นฉีกหนีกันมากนัก เพราะผมมองว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่เมืองที่ถึงขั้นมีนวัตกรรมอะไรที่พิเศษกว่าชาวบ้านมากมายเลย พวกเขาแค่เติบโตในแบบของเมืองที่เป็นเหมือนเมืองโตเดี่ยวของประเทศไทย ที่เติบโตได้จากเศรษฐกิจที่ใหญ่กว่ากัมพูชา เพราะฉะนั้นถ้ามาเทียบอัตราส่วนดูตรงๆดูก็จะพบว่า ถ้าในกัมพูชามีประชากรเยอะแบบนั้น แล้วก็มีเมืองที่ประชากรเยอะจำนวนเท่าๆกันด้วยเนี่ย ก็คงจะไม่ได้แตกต่างกันหรอก คุณไปดูที่เวียดนามก็ได้ จะเห็นได้ว่าเวียดนามนั้นมีความเป็นเมืองใหญ่เกิดขึ้นถึง2แห่ง นี่ถ้าเวียดนามพัฒนาเข้าใกล้กับประเทศไทยมากขึ้นนั่นก็แปลว่าความเป็นเมือง2แห่งของเวียดนาม ก็จะเป็นได้มากกว่าไทยด้วยซ้ำเพราะพวกเขามีประชากรที่เยอะกว่า ก็เลยเกิดเมืองที่ใหญ่โตมากๆถึง2แห่งได้ และการพัฒนาก็มีความเป็นไปได้ว่าจะไปได้มากกว่า โดยคนที่เข้ามาตอบกลับนะครับ ก็เข้ามาบอกนะครับว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะ ที่พูดมานะมันเป็นเรื่องของขนาดเมืองที่ใหญ่อย่างเดียว ซึ่งที่เราเรียกกันว่าความหนาแน่นของประชากร กรุงเทพเป็นเมืองที่ใหญ่เพราะประชากรหลัก10ล้าน ในขณะที่พนมเปญ 2-3 ล้าน แต่นั่นได้แค่เรื่องของความหนาแน่นของประชากรเท่านั้น มันหมายความว่าเมื่อเทียบต่อพื้นที่แล้วมีคนอยู่เยอะหนาแน่นมากแค่ไหน แต่ทีนี้ผมจะลองเปรียบเทียบภาพให้เห็นนะว่าในความคิดของผมผมมองว่ายังไง ถ้าสมมติว่าพนมเปญมีประชากร 10 ล้านบ้าง ผมคิดว่าโครงสร้างพื้นฐานคงจะยังไปไม่ถึงกรุงเทพณตอนนี้ คน 10 ล้านคนที่อยู่ในเมืองก็อาจจะเดินทางติดแงกอยู่บนท้องถนนที่ยังไม่ได้ขยายช่องจราจร หรือไม่ก็อยู่กับโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆ ที่อาจจะมีมากกว่านี้สักหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในช่วงของระหว่างการก่อสร้างระหว่างการพัฒนา ยังไม่ได้เป็นเหมือนกรุงเทพณตอนนี้อย่างแน่นอน ซึ่งเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะครับที่เปิดประเด็นก็เข้ามาบอกนะครับว่าจะไม่เป็นเหมือนกรุงเทพณตอนนี้ได้ยังไง ในเมื่อถ้าประชากรเยอะเป็นหลัก10 ล้าน สร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรออกมามันก็คุ้มค่าต่อการใช้งานทั้งนั้นเผลอๆจะมีรถไฟฟ้าไม่ได้แตกต่างกันเลย ในที่นี้ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าพนมเปญจะเป็นได้มากกว่ากรุงเทพผมแค่บอกว่า มันจะไม่ได้ทิ้งห่างกันมากนัก จากการที่ประชากรเท่าๆกัน เพราะฉะนั้นคุณลองนึกภาพไปที่ทางฝั่งเวียดนามเลยก็ได้ จะเห็นได้ว่าอย่างนครโฮจิมินห์ของเวียดนามก็เข้าใกล้กับกรุงเทพมากขึ้น ไม่ได้ถึงขั้นทิ้งห่างกันมากมาย เมื่อประชากรในตัวเมืองเทียบเท่ากัน โครงสร้างพื้นฐานอะไรสร้างออกมา มันก็คุ้มค่าที่จะสร้างไปหมดเลย ทีนี้คุณมามองกับเมืองที่ประชากรน้อยกว่า สร้างอะไรออกมามันก็ไม่คุ้มค่าที่จะทำนักหรอก เพราะจำนวนคนที่จะใช้งานนั้นก็น้อยกว่าแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า สิ่งที่คุณพูดมาสิ่งที่ได้เพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาได้มากขึ้น จากเศรษฐกิจที่มันใหญ่ขึ้นนะ แต่อีกด้านหนึ่งที่คุณลืมเอามาคิดเลยก็คือรายได้ต่อหัว นั่นก็แปลว่าถ้าประชากรในเมืองเป็น10 ล้านคนต้องเอารายได้ต่อหัวมาหาร เพราะฉะนั้นหมายความว่าค่าเฉลี่ยต่อหัวมันจะลดลงมากกว่านี้ไปอีกเรื่องของรายได้ต่อหัวของผู้คน สิ่งหนึ่งที่มันแตกต่างนะต่อให้พนมเปญมีประชากรเป็น10 ล้าน แต่ผมคิดว่าความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวก็คงจะไม่ได้เป็นแบบกรุงเทพ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องตัดเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่อยู่ภายในเมืองออกไปประมาณหนึ่งได้เลย นั่นก็แปลว่าเราจะไม่มีรายได้ในส่วนนั้นเทียบเท่ากรุงเทพ และรายได้ต่อหัวของผู้คนก็ยิ่งดูน้อยไปกันใหญ่ ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็เข้ามาบอกว่าคุณคิดได้ไงว่าถ้าประชากรเท่ากัน จะพัฒนาเท่ากันได้ เผลอๆมันจะวุ่นวายมากกว่าเดิมซะอีกนะ คุณท่านยังนึกภาพไม่ออกคุณไม่ต้องไปที่เวียดนามหรอกนะ เพราะเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่กำลังเติบโต ดังนั้นมันก็ไม่แปลกใจนะที่คุณจะเห็นว่านครโฮจิมินห์ก็มีตึกสูงระฟ้าที่คล้ายๆกับกรุงเทพแล้วก็มีหลายๆอย่างคล้ายกับกรุงเทพมากขึ้น แต่ถ้าเมืองของเราประเทศของเราไม่ได้เติบโตแบบนั้น มันจะต่างอะไรจากประเทศที่อยู่ในเอเชียใต้ หรือประเทศที่ประชากรเยอะๆมีเมืองที่หนาแน่นมากๆ แต่โครงสร้างพื้นฐานไม่ได้ดี ผมเกรงว่ามันจะไปในแบบนั้นซะมากกว่า ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่าแต่พนมเปญเองก็กำลังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะ และความทันสมัยก็เข้าสู่ตัวเมืองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ถ้าประชากร 10 ล้านเทียบเท่ากับกรุงเทพ ที่เห็นได้ชัดก็คือการก่อสร้างอาคารสูงๆ ตึกสูงๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้มากกว่านี้ เพราะมันมีเหตุผลที่จะสร้าง และก็อาจจะเป็นอาคารที่พักอาศัยเกิดขึ้นมากมาย คล้ายๆกับกรุงเทพเลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า เหมือนแนวคิดนี้จะเป็นไอเดียที่เกิดจากการเปรียบเทียบมาจากเวียดนามหรือไม่ คือเราไม่สามารถมองเปรียบเทียบโดยตรงแล้วก็จินตนาการไปแบบนั้นได้หรอกนะ คือเวียดนามคุณก็ต้องเข้าใจด้วยว่านั่นน่ะประชากรเยอะจริงๆ แต่มันบวกรับกับกำลังซื้อที่กำลังสูงขึ้นในเวียดนามด้วย แต่ถ้าพนมเปญหรือว่ากัมพูชาไม่ได้ดึงดูดการท่องเที่ยว หรือว่าดึงดูดอุตสาหกรรมเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศแล้วแล้วก็ ต่อให้มีเมืองที่ประชากรเป็นหลัก10ล้านมันจะไม่ได้เป็นแบบกรุงเทพละสิ ที่น่าห่วงก็คือมีคนจำนวนมากอยู่ในเมืองที่ขยายขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่รายได้ต่อหัวของผู้คนก็ไม่ได้สูงขึ้นเทียบเท่ากรุงเทพได้เลย คุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าคุณภาพที่พักอาศัยมันจะได้ดีเท่าคนที่อยู่ในกรุงเทพอยู่เหรอ มันคงจะไม่เป็นเช่นนั้น อย่างเช่นในกรุงเทพมีที่พักอาศัยคอนโดหรูหราอยู่เต็มเมืองไปหมด แต่ถ้าเป็นในพนมเปญที่เป็นเวอร์ชั่นประชากร10ล้าน ผมก็ไม่อยากจะคิดนะว่าผู้คนมากมายจะเอาเงินจากไหนไปซื้อคอนโดสุดหรู มันอาจจะได้เป็นที่พักอาศัยหรือไม่ก็แฟลตธรรมดาทั่วๆไป อยู่เต็มเมืองไปหมดอะไรแบบนั้น คุณลองนึกภาพที่ฮ่องกงในพื้นที่ที่ไม่ใช่ย่านของคนร่ำรวย คุณจะเห็นได้เลยว่าแฟลตที่พักอาศัยเก่าๆนั้นสูงระฟ้าแล้วก็มีอยู่มากมายอยู่เต็มไปหมดเลย มันจะเป็นในแบบนั้นซะมากกว่าสิ แต่กรุงเทพน่ะแตกต่างนะ พวกเขามีกำลังซื้อที่สูงกว่า และพวกเขามีกำลังซื้อมากพอที่จะเข้าถึงที่พักอาศัยที่ดีได้ ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่าเวลาเกิดที่พักอาศัยขึ้นมาตึกสูงๆเกิดขึ้นมาคอนโดที่พักอาศัยเกิดขึ้น มันจะเป็นสภาพของสิ่งปลูกสร้างที่ดูดีกันทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังเงินของผู้คนในตัวเมืองด้วย ผมคิดว่ามันส่งผลต่อสภาพแวดล้อมอย่างมากเลย เอาแค่นะตอนนี้นะ คุณยังเห็นได้ชัดเลยว่า ห้างสรรพสินค้าที่มีอยู่ในกัมพูชาในพนมเปญก็ไม่ได้เป็นห้างที่หรูหราไปมากกว่าห้างระดับท็อปๆของประเทศไทย อย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็แสดงให้เห็นได้ชัดเลยว่า คนไทยเนี่ยมีกำลังซื้อสูงกว่า พวกเขาเข้าถึงสินค้าแบรนด์เนม สินค้าราคาสูงๆ และพวกเขาก็เข้าไปใช้บริการที่ห้างที่ออกแบบมาอย่างหรูหรากันอยู่อย่างเป็นประจำ นั่นก็ทำให้ห้างไปต่อได้ เอาไปพัฒนาต่อได้ แต่ทีนี้คุณมาดูกำลังซื้อในแบบของกัมพูชาณตอนนี้สิ คือต่อให้เมืองประชากรหนาแน่นแค่ไหนนะ มันจะมีสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้นก็จริงแหละ แต่มันไม่มีทางที่จะหรูหราดูดีได้แบบกรุงเทพ เรื่องนี้คุณสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับเวียดนามก็ได้นะ คุณจะเห็นได้เลยว่านครโฮจิมินห์ถ้าไม่นับรวมในย่านของแลนด์มาร์ค คุณจะเห็นว่าในหลายพื้นที่มันก็เป็นการออกแบบธรรมดาทั่วๆไป ห้างร้านห้างสรรพสินค้าหรือแม้แต่ร้านสะดวกซื้อ ยังเป็นอะไรที่ดูไม่ได้ทันสมัยนัก นั่นเป็นเพราะว่ากำลังซื้อของผู้คนไม่ได้สูงในแบบที่ประเทศไทยมี ในประเทศไทยมีร้านที่ออกแบบตกแต่งดูดีมากมาย นั่นเป็นเพราะว่าร้านเหล่านั้นสามารถขายสินค้าราคาสูงขึ้นได้ และก็มีคนซื้อด้วย ไม่ใช่ว่าสร้างออกมาแล้วไม่มีคนซื้อ ในเวียดนามสิ่งเหล่านี้ยังไม่ได้แพร่หลายเท่าไทย ส่วนหนึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของกำลังซื้อของผู้คนด้วยเช่นกัน โดยก็มีคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับ โดยก็เห็นด้วยกับเจ้าของคอมเมนต์นี้นะ โดยก็บอกนะครับว่าเห็นได้ชัดจากการใช้งานรถไฟฟ้าก็ได้ เวียดนามมีประชากรในเมืองมากมายแค่ไหน แต่ก็เหมือนกับว่าคนใช้รถไฟฟ้าจริงๆเนี่ย มีสัดส่วนที่น้อยกว่าการใช้มอเตอร์ไซค์มากๆเลย คนเวียดนามโดยทั่วไปก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์ตามปกติแหละ แต่ความเป็นเมืองที่ประชากรเยอะก็เลยทำให้มีคนใช้รถไฟฟ้าอยู่บ้าง แต่ถ้าจะมีเส้นทางเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดแบบประเทศไทย ผมคิดว่าชาวเวียดนามปรับตัวไม่ทันแน่นอน ที่หมายถึงก็คือถ้าให้จ่ายในราคาปกตินะ จ่ายค่าตั๋วในราคาที่มันสมเหตุสมผลและก็คืนกำไรให้กับการสร้างได้ ผมคิดว่านั่นเป็นอะไรที่ดูเกินกำลังของรายได้ของคนเวียดนามอยู่ ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาครับก็บอกว่าอย่าว่าแต่รายได้ของคนเวียดนามเลย ถ้าคิดรายได้ของรถไฟฟ้าที่เก็บมาแล้วก็ทำให้มันคืนทุนได้จริงนะ ที่ประเทศไทยเองก็ยังน่าเป็นห่วงเลย ที่เมืองไทยรถไฟฟ้าสำหรับผมนะมีราคาที่แพงมากๆเลยนะในเรื่องของตั๋ว ราคาค่าตั๋วรถไฟฟ้าในไทยถือว่าแพง แต่ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมรถไฟฟ้าของพวกเขาดี แต่ถ้าลองนึกในแถบเพื่อนบ้านว่ามีรถไฟฟ้าในแบบเดียวกัน แต่ก็เป็นราคานั้นด้วย ก็คงไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเอาตังค์จากที่ไหนไปใช้บริการ ขณะที่คอมเมนต์ของชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับก็บอกว่า พนมเปญเป็นอย่างทุกวันนี้หมายถึงว่ามีความหนาแน่นประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้ว อย่าไปเป็นเมืองที่ใหญ่กว่านี้เลย เพราะผมคิดว่ามันคงจะเอาไม่อยู่ในเรื่องของความเป็นระเบียบเองก็ด้วยเช่นกัน อย่างทุกวันนี้ถ้าบอกว่าพนมเปญเล็กๆนะแต่ผมก็ยังรู้สึกเลยว่า พนมเปญนั้นมีความหนาแน่นจนแบบว่ารถติดอยู่ในหลายๆเส้นทางในชั่วโมงเร่งด่วน ผมก็ไม่อยากคิดนะว่าถ้าจะเป็นเมืองที่ประชากรเป็นหลัก10 ล้านเนี่ย มันจะหนักหนาสาหัสมากกว่านี้แค่ไหนกับชีวิตบนท้องถนน กรุงเทพนะมีถนนที่รับกับการประชากรเยอะนะ ในขณะที่พนมเปญยังไม่ได้มี ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามกลับนะครับว่าแล้วในมุมมองของคุณล่ะ คุณมองว่าถ้าพนมเปญมีประชากรหลัก10 ล้านเนี่ย จะเจริญใกล้เคียงกับกรุงเทพหรือไม่ ซึ่งดูเอ็กเขาได้ดีนะครับก็เป็นเจ้าของโพสต์ตอนแรกนี่เองนะครับที่เปิดประเด็นมานะครับ โดยเจ้าของคอมเมนต์คนก่อนหน้านะเข้ามาตอบกลับนะครับว่า คือคุณช่วยเอาพนมเปญไปเทียบกับเมืองที่มีขนาดเท่าๆกันได้ไหม เทียบกับเมืองอื่นๆก็ได้ของไทยที่มีขนาดเมืองเท่าๆกัน เพราะว่าในโลกของความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พนมเปญจะมีประชากรหลัก10 ล้านได้ คือต้องมองตามโลกของความเป็นจริงด้วย ผมขอยก เทียบกับอีกเมืองแล้วกันว่าให้คุณลองเทียบกับเชียงใหม่ดู เชียงใหม่ของประเทศไทยนั่นก็เป็นเมืองใหญ่นะ คือถ้าเป็นช้อยของเชียงใหม่เทียบกับพนมเปญผมคิดว่าพนมเปญน่าจะเจริญกว่าเชียงใหม่ได้ เพราะโดยลำพังตึกสูงที่มีอยู่ในพนมเปญนะตอนนี้ก็น่าจะมากกว่าเชียงใหม่แล้ว ซึ่งคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับว่าโหถ้าคุณเล่นเอาพนมเปญเทียบกับเชียงใหม่เลย แบบนั้นผมคิดว่าพนมเปญก็ใหญ่กว่าเชียงใหม่ของประเทศไทยอย่างชัดเจนอยู่แล้ว ผมเคยไปเยือนที่นั่นเพียงหนึ่งครั้งนะ แต่ถ้าดูจากการเปรียบเทียบทางด้านของตัวเลข ผมรู้สึกว่าเชียงใหม่ยังถือว่าเป็นเมืองที่เล็กกว่าได้ไปเทียบกับพนมเปญ คือพนมเปญของกัมพูชาแทบจะเป็น1 ใน 3ของกรุงเทพมหานครของไทยได้เลย เพราะฉะนั้นจะไปเปรียบเทียบคุณต้องหาเมืองที่เหมาะสมมากกว่านี้ แต่ถ้าว่าคอมเมนต์ถัดมาครับก็พูดได้อย่างน่าสนใจนะว่า แต่ทำไมผมรู้สึกว่าเชียงใหม่ของไทยพัฒนามากกว่าพนมเปญอีกนะ แม้ว่าจะไม่ได้มีตึกสูงมากมาย แต่สิ่งที่มีอยู่ในตัวเมืองรวมไปถึงรายได้ของผู้คน รสนิยมไลฟ์สไตล์ของผู้คน ดูเป็นอะไรที่เป็นโลกสมัยใหม่มากกว่าพนมเปญซะอีก ขณะที่ชาวกัมพูชาคนถัดมาครับก็บอกว่า คุณอย่าเปรียบเทียบทำเป็นเล่นไปนะ เชียงใหม่ไม่ต่างอะไรจากเป็นเมืองหลวงทางภาคเหนือของประเทศไทยเลย ถ้าคุณไปที่นั่นแล้วคุณจะพบว่าถนนหนทางที่เชื่อมโยงจากพื้นที่ต่างๆ ไปที่เชียงใหม่ โดยเฉพาะโดยเส้นทางสายหลักที่เชื่อมเข้าสู่เชียงใหม่ แค่เส้นทางนั้นก็ดูเหมือนว่าจะดีกว่าเส้นทางที่เชื่อมโยงเข้ามาสู่พนมเปญซะอีกนะ แม้ว่าจะเป็นเมืองที่อยู่ท่ามกลางหุบเขา แต่ถนนหนทางก็มีช่องจราจรที่ขยายใหญ่มากๆเลย คุณสามารถดูภาพของเชียงใหม่ในเส้นรอบเมืองดูก็ได้ คุณจะเห็นได้เลยว่าช่องจราจรน่ะเยอะมากๆ พวกเขาขยายถนนจนสมบูรณ์แบบมากกว่าพนมเปญ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นเมืองที่เล็กกว่าก็ตามเถอะ ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตและความเป็นเมือง คุณภาพชีวิตในชีวิตความเป็นเมืองของพนมเปญน่าจะดีกว่านะสำหรับผมมองว่าเชียงใหม่นั้นไม่ค่อยมีอะไรเลย ยิ่งถ้าออกจากนอกพื้นที่เชียงใหม่ แล้วเข้าสู่พื้นที่ที่อยู่รอบนอก การพัฒนาผมนึกว่านั่นคือกัมพูชาอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มีภูเขาอยู่เยอะๆ สิ่งที่ผมเห็นก็คือถนนหนทางก็ไม่ได้ดีเหนือไปกว่ากัมพูชาแต่อย่างใดนะ อันที่จริงนั่นเป็นครั้งแรกๆด้วยซ้ำที่ผมได้เห็นการพัฒนาของประเทศไทยทางภาคเหนือ จะเห็นได้ว่าหลาย ๆ เส้นทางไม่ได้เป็นช่องจราจรที่ใหญ่โต การเชื่อมโยงออกไปจังหวัดรอบข้าง บางทีเป็นถนน2เลนซะด้วยซ้ำซึ่งดูๆแล้วก็ไม่ได้แตกต่างอะไร จากการที่พนมเปญเชื่อมโยงออกไปสู่จังหวัดต่างๆ เลยเผลอๆการมีทางด่วนในกัมพูชานั้นอาจจะดีกว่าซะด้วยซ้ำขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าเอาพนมเปญเปรียบเทียบกับเชียงใหม่ก็สมเหตุสมผลนะ ประชากรไม่ได้ถึงขั้นทิ้งห่างกันหลายเท่าตัวมากเกินไป ประชากรในเชียงใหม่ก็น่าจะอยู่หลักล้านนะ และดูเหมือนว่าที่นั่นนักท่องเที่ยวจะเยอะมากๆด้วย ดังนั้นนี่อาจจะเป็นการเปรียบเทียบที่เหมาะสม เราต้องดูไปที่การพัฒนาด้วยอย่าดูที่ขนาดเมืองเพียงอย่างเดียว โดยก็มีคอมเมนต์สุดท้ายนะครับพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ โดยเขาก็บอกนะครับว่าพอเอามาเปรียบเทียบกับเชียงใหม่แล้ว มันทำให้รู้สึกว่าการพัฒนาทางด้านการท่องเที่ยวของกัมพูชานั้นดูตามหลังไทยไปไกลมากๆ เรื่องนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าเชียงใหม่แม้ว่าจะเป็นขนาดเมืองที่เล็กกว่า แต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรให้เที่ยวอยู่ที่นั่นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด จนถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นเมืองที่ดึงดูดความสนใจของต่างชาติ ได้มากกว่าพนมเปญ พวกเขาสร้างเมืองแห่งนั้นจนกลายเป็นเมืองยอดนิยมทางด้านการท่องเที่ยวอีกเมืองได้ น่าทึ่งตรงที่เป็นเมืองที่เล็กกว่าแต่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมกลับมาคิดเลยว่าประเทศไทยทำได้ยังไง กับการให้เชียงใหม่นั้นเป็นที่นิยมทางด้านการท่องเที่ยวได้ ทั้งๆที่ดูเป็นเมืองที่เล็กกว่าพนมเปญมาก โดยคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า ประเด็นก็คือเส้นทางรอบๆเชียงใหม่นั้นเต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย แหล่งท่องเที่ยวของเชียงใหม่ไม่ได้กระจุกอยู่แค่ในตัวเมืองอย่างเดียว แต่เป็นพื้นที่รอบๆของเชียงใหม่ต่างหาก อันที่จริงคุณต้องดูเรื่องนี้เปรียบเทียบกับพนมเปญนะ พอออกรอบๆพนมเปญออกมาแล้ว แหล่งท่องเที่ยวมันไม่ได้มีมากมายเหมือนเชียงใหม่เลย คุณอย่ามองว่าเชียงใหม่นั้นธรรมดานะ นั่นเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ถือว่าใหญ่และมีทางเลือกการท่องเที่ยวที่เยอะเลย สิ่งสำคัญที่ต้องไปดูก็คือแลนด์มาร์คสำคัญที่ดึงดูดให้ผู้คนไป และสิ่งหนึ่งที่ชาวกัมพูชามักจะลืมไปเกี่ยวกับเชียงใหม่ของไทยก็คือ พวกเขาลืมว่านี่คือสถานที่ที่มีภาพยนตร์จีนที่โด่งดังที่สุดเข้ามาถ่ายทำด้วยนะ แล้วมันก็เป็นกระแสในจีนมากๆ ในขณะที่พนมเปญไม่ได้มีกระแสอะไรในจีนเลย แค่นี้ความนิยมก็ต่าง